ข่อยจากบ้านนอกหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีอีสานเมืองฟ้า เราจะไม่ได้ มากินหมกอึ่งกับยายชมพูหมกอึ่ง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 ไม่ได้หมกอึ่งนะหมกอึ่งใส่ใบตองโบ้นะสมัยจันเลยแต่พี่น้อง มันเลิศนะโอ้ยอาหารยายชมพูเลิศหรู สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสู่คนสบายดีกันบ้างจ้าคอยก็สบายดีอยู่บ่บ่บ่เดี๋ยวขออวยกล้องก่อนนี่ขออวยกล้องก่อนนะจ๊ะเธอนี่ อวยกล้องก่อน อาหารยายชมพูสุดยอดบ่ โอ้เลยสนใจเลยบัดนี้มันลุยบัดนี้มามามาลุยกันลุยกัน มาสิมามาลุยกันลุยกัน ออกมาลุย ออกมาโซยโบ้ไปนะ ไอ้ายขึ้นหวนหวนหิมะที่นี่มาจำเปะนั่นกัน อาหารอีสานบ้านเฮาอ่ะเชียดชาววิจัยพี่น้องสุขุสู่คน เปิดพระอบพบข้าวเหนียว แล้วฉันมันแต่ไหนปุ่นข้าวเหนียวเต็มกองคือเก่า โอ้โหเลิศเลิศเลิศลุยแล้วปะทีนี้ เขาก็ห้อนตัวนี้ ฝนที่ตกเลยคุณนี่เพราะว่าฝนที่ตกลมฝนที่ตกแล้วก็มีหิมะพร้อม ว่ามันหิมะอันเอียงเพิ่นเนี่ยก็อัน แห้วไหมบางเห็บบางเห็บ ได้เก็บบักเห็บกินสุปีรสบ่อู้ข้าวเหนียวงามค่ะ เป่าคาถามหานิยมแฟนคลับหักแฟนคลับหลงหลงมาหาเยสพูดได้จ้าเลยลงแล้วหาทางออกบ่พอโอ้ยผู้ใดอยากซื้อลอตเตอรี่ มาซื้อแล้วจ้า เหลือว่ากี่ใบแล้ว ซื้อลอตเตอรี่เพื่อถูกรางวัลที่หนึ่งเพื่อถูกรางวัลใหญ่เอาว่างก็มันห่อน เพื่อถูกรางวัลใหญ่จำเตะก่อน เพื่อจะปวดศพมาฝากลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ หวยรัฐบาลไทยเขาเนี่ย เนี่ยมันใครมัน แซ่บแซ่บ พี่น้อง น่ะยังพยายามเล่นจริง เลิกจะไม่แต่ไหม จำเปะก่อน จัง มันใคร ล็อกดาวน์ใจกับได้ อยู่บ้านกินอย่างเดียวพี่น้อง มันสด สดดีดีดิ สดปิ้งๆ เลย เนื้อมันขาว จนพูนคือใจจนพูนนี่แหละ คุยเดี๋ยวไปที่นี่บ่ บ่ โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มีฮอดบักพริกลูกโดด โอ้ มันแม่นตัวนี้ ขามันตัวนี้ ขามัน อึ่ง อึ่งเผา อึ่งกินอึ่ง แซ่บ นี่หัวมัน น้ำแซ่บ บักแข้ง ปลูกไว้ที่เฮือนต้นหนึ่ง พันธุ์ใหญ่ดอก มันสดผัก เลิศ มันแบบ อู้ มันดอก มันอันนี้ มันปลา ปลานี่มันก้างหลายแต่มันแซ่บ พูดมันมันอะ จะดูดกินมันได้แบบนี้ ถ้าทอดนี่นะ กินได้ทั้งกระดูก แต่ว่าเว้าเรื่องทอดนี่ นึ่งสิแซ่บกว่า แต่ว่านึ่งกระดูกมันหลาย ถ้าทอดนี่มันกินได้ทั้งกระดูก แซ่บคนละอย่าง เห็นบ่พี่น้อง หลักยังพ่อเฒ่าไป เล่นเกมอะ เวียกงานการบ่สั่ง เล่นแต่เกม ทีนี้เราก็เล่นเกม คือยายชมพู่น่ะ ทีนี้ก็นอน นอนเว็น เฒ่าแล้วนะ มีอันนี้พร้อม ลวกต้นกระเทียม เห็นปะ ต้นกระเทียมปลูกเองเลยเนี่ย แซ่บ อร่อย ก้าง อร่อย ต้องระวังก้าง มันแซ่บมันนัว ก้างมันทั้งหลาย พี่น้องเอ้ย กินยาก ก้างติดคอแล่นหาหมอบ่ทันได้นี่ บอกให้ มื้อนี้วันอาทิตย์อะ วันอาทิตย์อะ มันบ่คือบ้านเมืองไทยเฮาเด้ บอกให้ เมืองไทยเฮานี่ไปหาหมอคราวเดียวเด้ อันนี้ไปหาหมอต้องจองก่อนเด้ บอกให้ หนึ่งอึ่ง หนึ่งอึ่ง มันหนึ่งหมกอึ่ง เคยกินบ่หมกอึ่ง บ่เคยกินไปกินมึงเด้อ มันแซ่บเด้อ หมกใส่เห็ดเด้อ ระวังเด้อ ผู้ใดมักไปเก็บเห็ดดีๆ อะ เห็ดเบี้ยหลายเด้อ บอกให้ เห็นออกข่าว เห็นออกข่าวว่า ไปเก็บเห็ดมากิน แล้วเข้าโรงพยาบาล ซื้อกินเอา นึกถึงเป็นเด็กน้อย สมัยเป็นเด็กน้อย เก็บเห็ดกับอีแม่ เห็ดนั่นไหม เห็ดหำพระไหม เห็ดอันเหลืองๆ เพิ่นเอิ้นเห็ดหำพระบ้านเฮาเนาะ เห็ดหำพระน่ะเหลืองๆ มาแกง สมัยก่อนน่ะผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นฮู้จักเห็ดใดเป็นเห็ดใดเนาะ เห็ดกินได้ เห็ดกินบ่ได้ เฮาบ่ฮู้จัก เคยไปเก็บอยู่ บัดนี้มันลืมแล้วเนาะ ซื้อกินเอาสบายไปหน่อย ปลอดภัยพร้อม อยากแบบไหนก็ไปซื้อเอาเห็ดนะ มันหลายโพด ทั้งตลาดอ่ะ พี่น้อง มันแซ่บ จำเป็น อันนี้ 10 นิ้วเลยได้บอก เพิ่นให้มาใส่แล้วล่ะมือ เข้าไป เอาเข้าอีกก่อน แซ่บ กินข้าวหลายๆ มันจะโตเร็วๆ ไง ข้าวก็แซ่บเลยเด้ ข้าวเหนียวไง มันข้าวเจ้า นึ่งงามขนาดเลย นี่ว่าข้าวชนิดคัดพิเศษ อันแฟนคลับบอกให้นึ่งข้าวก่ำ บ่ได้นึ่งข้าวก่ำโซ่เลย หรือว่ามื้อรุ่นนะนึ่งข้าวก่ำโซ่ ตอนนี้ยังบ่ทันได้อยากกินเลยจ้ะ บ่ทันได้อยากกินข้าวก่ำ กินข้าวนี่ก่อน โอ้ย เลิศ เอาใส่ก้างมันออก ก้างมันหลาย ปกติวันเสาร์วันอาทิตย์นี่สิไปอัน น้องชายสิพาไปเที่ยว หาหยังกิน นี่ไปบ่ได้หรอก ไปหากินข้าวข้างนอกจังซี้นะ ขับรถเล่นจังซี้นะ เนาะ นี่ไปไสบ่ได้ มันแซ่บเลยบอก พ่อใหญ่เล่นเกม แล้วมันขึ้นยังพูดกับเล่นเกมพุ่นน่ะ ฮอดตี 2 ตี 2 ตี 3 เล่นเกมน่ะ พ่อใหญ่พอโกนดอก พ่อใหญ่โกนโตโตแล้วยังพูดเล่นเกมเซ้ยดอก กล่อมผัวหลับแล้วก็เล่นเกม เลิศนะ เจ๋งแซ่บ หมกอึ่ง หมกอึ่ง มันก้างหลาย โอ้ยแซ่บ โอ้ มันนี่ มันทั้งนั้นเลยนะเธอ ดูกินมันมัน ก้างไหม เป็นอะไร พวกเจ้าเคยกินปลาตองบ่ ปลาตองกับก้างหลายเด้ มันแซ่บ คือปลานี่ล่ะ ก้างหลาย ทั้งแซ่บ ความแซ่บมันมาเยือน เลิศ แซ่บ <laughs> กินบ่เบิ่งหน้าเบิ่งตา <laughs> มันแซ่บนะสู แซ่บ